เมื่อโควิดประชิดชุมชน ชาวอโศกจะทำอย่างไร
อย่าประมาททุกคนไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ดูแลกัน เราปิดหมู่บ้าน แต่คนพวกเราแต่ละบุคคลนั่นแหละออกไปข้างนอก มันก็จะเป็นพาหะนำเชื้อโควิดติดมา อยู่ในนี้มันยังไม่มี ในชุมชนราชธานีอโศกมันยังไม่มียังโควิดยังเข้าไม่ถึง เพราะฉะนั้นใครที่ไป ข้างนอกเนี่ยแล้วไปติดไปนำเข้ามาเนี่ย ขออภัยนะต้องพูดชัดๆคนนั้นบาปมากเลย คนนั้นบาปมากเลย มาทำลายสิ่งที่สะอาดบริสุทธิ์เขานี่ เป็นพาหะเป็นตัวนำเชื้อโรคมาระวังเชียว